สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเคล็ดลับวิธี การซื้อพันธุ์ไม้ให้ตรงกับสายพันธุ์โดยไม่ให้ผู้ขายหลอกเอานะครับ วิธีที่ว่าก็เอาเป็นว่าเอาวิธีหนึ่งแล้วกัน เอาเคล็ดลับง่ายๆแล้วกันครับ คือ เวลาเราไปซื้อ พันไม้ตามร้านสถานที่ทั่วไปสถานที่ต่างๆ เราอย่าให้พ่อค้ารู้ว่า เราจะมาซื้ออะไรต้นอะไรพันธุ์อะไร ให้เราเข้าไปถามที่ร้าน เขาก่อนเราเดินไปดูที่ของที่เขามาวางขายนั่นก่อนว่ามันมีอะไรบ้างให้ถามเขา ว่า มีต้นอะไรมาขายบ้าง นี่พันธุ์อะไรนั่นพันธุ์อะไร แต่ถ้าเราไปบอกเขาก่อนว่า ผมจะมาซื้อ ทุเรียนพันหมอนทองมีไหมครับ เขาจะบอกเลยว่ามีครับ ทั้งที่อาจจะไม่ใช่พันหมอนทอง อย่างมะม่วงต้นนี้นะครับ มหาชนกเป็นไงล่ะครับ กว่าเราจะรู้ตัวก็3 ปีนะครับ มหาชนกกลายเป็นอะไรครับ พิมเสนชนกนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่มันกลายพันธุ์ ถ้าเราตามตัวเขาเจอตอนหลัง เขาจะอ้างว่า โอ้ยหยิบผิด โอ้ยโน่น โอ้ยนั่น โอ้ยนี่ ที่ไหนได้นิสัยเขาไม่ดีนะครับ พ่อค้าแบบนี้ยังมีหลงเหลืออยู่ครับ แต่น้อยหลงเหลืออยู่นะครับ น้อย <laughs> ผมก็เลยมาแนะนำวิธีเนี้ยทำตามที่ผมว่านะครับ อย่าให้เขารู้ว่าเราซื้ออะไร ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ